ขณะที่ฉันกำลังเดินทางไปยังจุดถอนกำลัง อยู่ไม่อยู่จอยสติ๊กของฉันนั้นก็เกิดอาการ tracking loss ขึ้นมา เนื่องจากแบตของมันใกล้จะหมด เฮ้ย เอา ปืนของฉันไปไหนอะ เฮ้ย ปืนฉันหาย <laughs> ไม่นะเมื่อกี้ฉันถือมา2กระบอก เฮ้ยเพื่อน นายเห็นปืนของฉันหรือเปล่า พอดี ปืนของฉันมันหายไปตอนที่ tracking ของฉันมัน lost น่ะ
นั่นไง มันอยู่ตรงเอวของแกน่ะ ดูสิ
เฮ้ย นี่เหรอ มันไม่ใช่ เดี๋ยวโอเค ไม่เป็นไร นายไปเถอะ เวลาใกล้จะหมดแล้ว
เอานี่ไป
เฮ้ย
นี่โชคดี
นายให้อันนี้ฉันอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมาก เจ๋งไปเลยเพื่อน เดี๋ยวฉันหาปืนฉันก่อน เฮ้ย อยู่ๆก็หายไป โอเค เราต้องรีบออกแล้ว เวลาของเราใกล้จะหมดทุกที โชคดีที่หมอนั่นให้กระเป๋าเรามาเป็นการปลอบใจ แน่หมอนี่คนดีจริงๆ <laughs> โอเค ออกได้ นั้นอะไรบอดนะ เฮ้ย เอ้า ไอ้เวน